สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการอัพวิดีโอขึ้นไปขายที่เว็บ istockphoto นะครับ ซึ่งถ้าใครยังไม่เคยสมัครเว็บนี้เนี่ย ขอให้ย้อนกลับไปดูคลิปที่ผมเคยทำนะครับ วิธีการสมัครเว็บนี้ ซึ่งผมก็จะแปะลิงก์เอาไว้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ หน้าตาของคลิปก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถย้อนไปดูก่อนได้ โอเค ถ้าเพื่อนๆสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ยังไม่เคยส่งวิดีโอขายเนี่ยทำตามผมไปได้เลยนะครับ ก็คือก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็ต้องเตรียมไฟล์วิดีโอก่อนใช่ไหมครับ ไฟล์วิดีโอที่ทางเว็บนี้รับเนี่ยเราจะมาดูกัน อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลจากทางเว็บโดยตรงเลยนะครับ ก็คร่าวๆนะครับ ถ้าใครส่งเป็น สี่ เค เนี่ยก็จะเป็นไฟล์ สามแปดสี่ศูนย์คูณสองหนึ่งหกศูนย์ ใช่ไหมครับ หรือถ้าใครส่งเป็น Full เอช ดี เนี่ยก็จะเป็น หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ก็เลือกส่งได้ตามใจชอบเลยนะครับ แต่ว่าถ้ากล้องของใครสามารถถ่ายเป็น สี่ เค ได้เนี่ยก็แนะนำว่าถ่ายเป็น สี่ เค จะดีกว่า เพราะว่าโอกาสในการขายมันก็มีมากกว่าไง ถ้าลูกค้าเขาเจาะจงอยากได้ สี่ เค เนี่ยเราก็มีโอกาสได้เงินเยอะใช่ไหมครับ แล้วก็ไฟล์ format นะครับ ลองดูไฟล์ format นะครับ ก็คือเขาบอกว่าเป็น QuickTime ใช่ไหมครับ แต่ในความเป็นจริง เอ็ม พี โฟร์ ก็ส่งได้นะครับ เขาก็รับเช่นกัน ข้อมูลตรงนี้อาจจะยังไม่อัปเดตนะ ผมคิดว่าอย่างนั้น แต่ว่าถ้าส่ง เอ็ม พี โฟร์ ไปเนี่ยก็ผ่านเหมือนกันนะครับ แล้วก็พวก codec นะครับ ก็พวก ProRes นะครับ ProRes สี่สี่สี่ ProRes สี่สี่สอง เอช คิว อะไรเงี้ยเขาก็แนะนำนะครับ แล้วก็ codec Photo JPEG นะครับ หรือว่าจะเป็น เอช สองหกสี่ ก็ได้นะครับ ประมาณนี้ ส่วน frame rate เนี่ยก็ตามนี้แหละครับ ถ้าใครมี frame rate ที่ต่างจากนี้เนี่ยคุณจะส่งไม่ผ่านนะ คุณจะต้องแปลงเป็น frame rate ตามที่เขากำหนดมานะครับ ประมาณนี้ โอเค แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับ ก็แนะนำว่าให้ตัดเสียงออกด้วยนะครับ ก็คือถ้าคุณถ่ายคลิปวิดีโอแล้วเสียงมันไม่มีคุณภาพเนี่ย ตัดออกดีกว่านะครับ โอกาสผ่านจะสูงกว่า โอเค เมื่อคุณเตรียมไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็เราจะมาทำการอัปโหลดไฟล์กันขั้นแรกเนี่ยก็ให้เรามาที่เว็บผู้ขายนะครับ ก็คือเว็บผู้ขายกับเว็บผู้ซื้อจะต่างกัน ถ้าเว็บผู้ขายต้องเข้าเว็บนี้นะครับ วิธีการพิมพ์นะครับก็คือ อี เอส พี ดอท เก็ตตี้อิมเมจ ดอท คอม นะครับ ก็อาจจะพิมพ์คำนี้ใน Google ก็ได้นะครับ มันก็จะขึ้นมา ซึ่งเมื่อเข้ามาแล้วหน้าแรกเนี่ย คุณก็จะเจอหน้านี้ ก็ให้คุณล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็คุณจะเจอหน้านี้ ก็ให้เราคลิกที่ My Content นะครับ จะมีตัวอักษรที่เขียนว่าอัปโหลดอยู่ก็สามารถคลิกตรงนี้ได้เลย ส่วนถ้าใครที่ไม่มีคอมหรืออาจจะอยากอัปโหลดทางมือถือมากกว่านะครับ ก็แนะนำว่าให้ทำอีกวิธีหนึ่งนะครับ โดยการที่คุณเนี่ยเข้าไปที่มือถือนะครับ แล้วก็โหลดแอป istockphoto นะครับ ก็คือ iStock Computer นั่นเอง ซึ่งทุกคนเนี่ยเคยโหลดมาทุกคนแล้วล่ะ เพราะว่าตอนสมัครเขาบังคับว่าต้องโหลดแอปนี้ใช่ไหมครับ ก็ให้คุณเนี่ยล็อกอินเลย ล็อกอินที่แอปนี้นะครับ ก็คือกดปุ่ม Sign in สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็มันจะขึ้นมาโผล่มาหน้านี้ คุณก็จะเห็นเครื่องหมายบวกข้างล่าง ก็อันนี้คือปุ่มอัปโหลดนะครับ คุณสามารถอัปโหลดไฟล์วิดีโอจากตรงนี้ได้เลย แต่ว่าใน วิดีโอชุดนี้ผมก็จะทำจากคอมนะครับเพราะว่ามันก็จะง่ายกับผมมากกว่าไงโอเคคุณก็สามารถทำควบคู่ไปด้วยกันได้เลยนะครับโอเคเมื่อคุณกดปุ่มอัปโหลดตรงนี้แล้วนะครับจากในคอมนะครับอ่าคุณก็จะเจอที่หน้านี้ก็คือจะเป็นหน้าที่เราเคยส่งภาพเข้าไปขายในชุดแรกแล้วนะครับก็จะเป็นจะเป็นชุดภาพนิ่งที่ผมเคยส่งไปสามภาพก่อนหน้านี้นะครับก็ผ่านเรียบร้อยคราวนี้วันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการส่งวิดีโอขายบ้างแล้วนะครับผมก็จะเตรียมไฟล์วิดีโอเอาไว้ไฟล์หนึ่งนะก็จะเป็นไฟล์ที่ผมถ่ายจากกล้องมือถือนะครับก็จะเป็นผู้หญิงกำลังกินอาหารอยู่ที่เยาวราชนะครับแบบกินปลาหมึกปิ้งอยู่นะครับยืนอยู่ริมถนนที่เยาวราชก็เป็นการถ่ายจากมือถือแล้วก็ตั้งเป็นไซส์ Full เอช ดี นะครับประมาณนี้วิธีการอัปโหลดไฟล์นะครับก็ให้เรากดปุ่มตรง Create Batch นะครับตรงนี้จากนั้นมันก็จะให้เราเลือกสามช่องใช่ไหมครับให้เรากดตรงช่องแรกไปก่อนตรง Submission Type นะครับกดไปปุ๊บมันก็จะให้เราเลือกนะครับเลือกอยู่สี่อัน สามสี่ อันนะครับก็ให้เราเลือกตรงคำว่าวิดีโอนะครับเพราะว่าเราจะส่งวิดีโอไงเราต้องเลือกวิดีโออ่าโอเคจากนั้นตรง beep code ก็ข้ามไปก่อนนะครับมันคือการส่งไฟล์ตามที่ทางเว็บแนะนำนะครับก็จะมีการใส่รหัสแต่ว่าณตอนนี้คุณยังเป็นมือใหม่อยู่ก็ขอให้คุณข้ามไปก่อนนะครับเดี๋ยววันหลังค่อยมาศึกษาเรื่องนี้โอเคจากนั้นอ่า batch name นะครับก็ใส่อะไรก็ได้นะครับตามที่เราเข้าใจอ่ะผมก็จะใส่ไปว่าศูนย์ศูนย์สองวิดีโอนะครับประมาณนี้จากนั้นกด create ได้เลยโอเคนะครับก็มาถึงการอัปโหลดแล้วก็สามารถโยนไฟล์ได้เลยครับผมก็จะ browse จากเครื่องคอมเนี่ยโยนมาตรงนี้ได้เลยอ่านะครับก็จะเป็นแบบนี้ก็จะเป็นไฟล์วิดีโอที่ผมเตรียมเอาไว้ก็จะถูกมาสู่หน้านี้แล้วขั้นตอนต่อมาเราก็จะมาทำการเลือกภาพ thumbnail ก่อนครับเพราะว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเขาก็จะสุ่ม thumbnail มาให้เราไงบางทีจังหวะที่เราชอบหรือจังหวะที่เราคิดว่ามันดีที่สุดในคลิปเนี่ยทางเว็บเขาสุ่มมาในตำแหน่งที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะเพราะว่าต้องบอกว่าภาพ thumbnail ของคลิปเนี่ยมันมีผลต่อการตัดสินใจซื้อของลูกค้าสูงมากเลยครับถ้าจังหวะที่คลิปมันไม่ดีเนี่ยแล้วมันถูกโชว์มาเนี่ยบางทีลูกค้าเขาก็นึกว่าคลิปนี้มันไม่สวยไงอย่างคลิปนี้เป็นต้นนะครับที่เป็นคลิปที่ผมถ่ายมาจังหวะที่ผู้หญิงเนี่ยกำลังตักอ่าปลาหมึกปิ้งใช่ไหมตักจิ้มลงมาในชามแล้วก็เอาเข้าปากเนี่ยคือจังหวะที่สวยที่สุดก็น่าจะเป็นจังหวะที่จิ้มปลาหมึกแล้วก็กำลังเอาขึ้นมาใช่ไหมครับกำลังใกล้จะกินแต่ว่าภาพ thumbnail ที่ทางเว็บ iStock สุ่มมาให้เนี่ยก็เป็นจังหวะที่ปลาหมึกมันเข้าปากเรียบร้อยแล้วนางแบบกำลังเคี้ยวแบบแก้มกำลังบวมๆเลยมันเป็นจังหวะที่ไม่ค่อยสวยอ่ะซึ่งผมก็จะขอเปลี่ยนนะครับวิธีการเปลี่ยน thumbnail ก็คือให้เราไปจิ้มตรงสามจุดที่อยู่ตรงรูปนะครับตรงนี้อ่าจากนั้นเนี่ยเขาจะให้เราใส่ตัวเลขนะครับตัวเลขวินาทีที่เราคิดว่าสวยที่สุดของคลิปวิธีการเช็คก็คือให้เราไปดูที่คลิปของเรานะครับย้อนกลับไปดูคลิปที่เราเก็บไว้ในคอมแล้วก็เปิดดูว่าวินาทีที่เท่าไหร่ที่เป็นจังหวะที่สวยที่สุดนะครับอ่ะผมจะทำให้ดูเลยอ่ะอันนี้ผมก็ลองเลื่อนๆดูนะครับผมก็คิดว่าประมาณจังหวะนี้วินาทีที่สี่เป็น ตำแหน่งที่สวยที่สุดนะครับผมก็จะจำตัวเลขนี้ไว้นะครับประมาณวิที่สี่โอเคจากนั้นผมก็จะไปกรอกตรงนี้นะครับก็เปลี่ยนเป็นสี่แทนนะครับ สี่จุดศูนย์ศูนย์ โอเคลองกด save ดูว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงอ่าตอนนี้ภาพ thumbnail มันก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับก็จะดูดีกว่าตอนแรกจากนั้นขั้นตอนต่อมาเนี่ยเราจะมาทำการใส่พวก title นะครับ description แล้วก็ keyword กันทางด้านขวาซึ่ง title แล้วก็ description เนี่ยก็ใส่แบบง่ายๆครับอ่ะอย่างคลิปนี้ก็คือเป็นคลิป street food ใช่ไหมผมก็พิมพ์สั้นๆเลยว่า street food ตรง title นะครับส่วนตรงคำอธิบายหรือ description เนี่ยก็อาจจะพิมพ์ไม่ต้องยาวมากครับประมาณสัก ห้าหก คำก็ได้นะครับก็ผมก็จะพิมพ์ไปว่าผู้หญิงกำลังกินอาหารสตรีทฟู้ดในประเทศไทยนะครับก็ง่ายๆสั้นๆแล้วก็สื่อความหมายตรงๆนะครับประมาณนี้ก็ผ่านได้นะครับจากนั้นก็เลื่อนลงมาล่างๆเนี่ยคุณก็จะเจอให้ใส่ keyword ใช่ไหมครับซึ่งเขาจะมี keyword แนะนำให้เราเลือกด้วยนะครับก็ลองจิ้มคำว่า get suggestion นะครับลองจิ้มปุ่มไปเลยนะครับพอจิ้มปุ๊บมันก็จะมี keyword แนะนำมาให้เราเราก็สามารถที่จะตัดสินใจว่าจะเอาหรือไม่เอานะครับอ่ะผมลองมองๆแล้วเออมันก็ค่อนข้างตรงนะผมก็เลือกหมดเลยแล้วกันจากนั้นก็กด apply นะครับซึ่งเราสามารถพิมพ์ keyword เพิ่มได้นะถ้าเรารู้สึกว่า keyword ที่เขาให้มามันยังไม่พอนะครับก็คือขั้นต่ำเขาให้ใส่ห้าคำใช่ไหมแล้วก็ไม่เกินห้าสิบคำนะครับผมก็จะทำการใส่เพิ่มบ้างแล้วกันนะครับผมก็จะพิมพ์ใส่เพิ่มเป็นคำว่าไทยแล้วกันนะครับก็คือ T H A I อย่าบอกว่า keyword ของ iStock เนี่ยมันไม่เหมือนชาวบ้านครับมันไม่เหมือนกับเว็บอื่นก็คือมันจะมีชุดคำศัพท์ของเขาเองอ่ะอย่างเช่นถ้าผมจะใส่ keyword คำว่าไทยใช่ไหมทางเว็บอ่ะมันไม่ยอมนะไม่ยอมให้ใส่คำนี้มันจะมีคำศัพท์มาให้เราเลือกต่อไปนะครับเช่นพิมพ์คำว่าไทยใช่ไหมด้านบนเนี่ยมันจะมีให้เราเลือกว่าเราจะเลือกคำว่า Thai culture หรือว่าอาจจะเป็นวัดโพหรืออาจจะเป็น Thai coin อะไรเงี้ยหรืออาจจะเป็น King of Thailand อะไรเงี้ยมันจะมีชุดคำศัพท์อยู่นะครับถ้าเป็นไทยคำเดียวเนี่ยมันไม่ยอมมันจะมีชุดคำศัพท์ที่เกี่ยวกับไทยเนี่ยให้เราเลือกนะครับแบบนี้ก็จะค่อนข้างยุ่งยากนิดนึงนะครับเป็นเว็บที่ค่อนข้างยุ่งยากในการใส่ keyword พอสมควรอันนี้ก็ต้องพูดกันตรงๆเว็บอื่นไม่มีระบบนี้นะครับแต่เนื่องจากว่าเว็บนี้เป็นเว็บที่ทำเงินค่อนข้างสูงเราก็ยอมก้มหน้าก้มตาส่งไปครับเถียงไม่ได้เพราะว่าเขาทำมาแบบนี้โอเคผมก็จะขอเลือก Thai food แล้วกันนะครับที่มันจะตรงกับคลิปผมมากที่สุดเมื่อเลือกแล้วมันก็จะโผล่มาข้างล่างนะครับเป็น Thai food ที่จะเป็น keyword ใหม่ที่โผล่เข้ามาก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับจริงๆผมก็จะใส่เต็มโควต้าเลยแต่ว่าอันนี้เป็นสื่อการสอนก็ทำให้ดูคร่าวๆนะครับจะได้ไม่เสียเวลากันแต่ว่าถ้าเป็นไปได้ผมก็แนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยใส่แบบ keyword ให้มันเต็ม max ไปเลยนะครับมันก็จะช่วยให้ลูกค้ามีโอกาสหาเราเจอได้ง่ายขึ้นโอเคนะครับขั้นตอนต่อมาก็คือการใส่ model release นะครับถ้าใครส่งคลิปที่มีคนอยู่ในคลิปด้วยเนี่ยก็ต้องแนบใบ เอ็ม อาร์ ด้วยโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องแนบด้วยนะครับ วิธีการแนบเนี่ยก็คือให้เรากดปุ่มอัปโหลด release ได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่ได้ส่งภาพแบบมีคนเนี่ยก็ให้ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยนะครับ แต่ว่าผมต้องส่งนะครับ ก็คือผมจะกดปุ่มอัปโหลดนะครับ release แล้วก็ก็จะ browse ไฟล์โมเดล release ที่ผมเก็บไว้ในเครื่องเนี่ยนะครับ เมื่อ browse เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นมาตรงนี้ว่าเนี่ยคุณแนบแล้วนะครับ จากนั้นเมื่อกรอกข้อมูลครบเรียบร้อยแล้วเนี่ยวิธีการ submit ก็ไปกดปุ่มสีม่วงได้เลยครับ ที่อยู่ขวาบนกดได้เลย อันนี้ก็เป็นการ submit เรียบร้อยแล้ว รอตรวจประมาณ สามถึงสี่ วันนะครับ รอลุ้นกันว่าจะผ่านหรือไม่ผ่าน ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเว็บ istockphoto ก็ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ การส่งวิดีโอขายก็เป็นอีกเว็บหนึ่งที่ทำเงินให้ผมมากที่สุดนะครับสำหรับการส่งวิดีโอ ถ้าใครยังไม่เคยส่งวิดีโอเลยเนี่ยก็อย่าพลาดเว็บนี้นะครับ เป็นเว็บที่ทำเงินให้ผมเนี่ยค่อนข้างมากในช่วงที่ผ่านมานะครับ ก็ถ้าใครอยากเอาดีในสายวิดีโอเนี่ยเป็นเว็บที่ต้องส่งเลยพลาดไม่ได้เลยนะครับ ส่วนถ้าใครติดปัญหานะครับ เกี่ยวกับการอัพวิดีโอขึ้นไปขายเนี่ยก็สามารถสอบถามผมได้นะครับ ก็ช่องทางก็คือทาง inbox Facebook นะครับ แล้วก็ทาง line at boygophoto ทุกคนสามารถ inbox มาถามผมได้ผมยินดีตอบทุกคำถามนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ